คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี อาจมีคำพูด ภาพเสียง และเนื้อหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกมึงทุกคนไม่ควรเลียนแบบ
กราบสวัสดีผมเฮียตวงกับช่อง YouTube Madam Vape หลังจากที่เดือนที่แล้วนะครับผมทาง เค เอส เนี่ยเขาได้ป่าวประกาศบอกไปแล้วว่าหลังจากที่ได้คลอด KS Kurve รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยเขาก็จะคลอดน้ำยาออกมาให้ได้ชิมกันแบบทุกเดือนเลย หลังจากที่ผ่านมาครบเดือนพอดีเนี่ยทาง KS Kurve ก็ได้คลอดออกมาจริงๆ โดยในเดือนนี้เนี่ยทาง KS Kurve เขาได้คลอดออกมาเป็นกลิ่น Chocolate Mint นะครับผมโดยเอาเข้าจริงๆเนี่ยสำหรับ pod ที่เป็น closed system เนี่ยผมยังไม่เคยได้ทดสอบเจ้า Chocolate Mint ของตัวไหนมาก่อนเลย แต่ถ้าเกิดเป็นพวกน้ำยา salt nic หรือ freebase เนี่ยผมก็ลองเคยผ่านมาบ้างแล้ว และผมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องกันเลย เพื่อที่จะให้ดูว่ารสชาติของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน ก่อนอื่นเนี่ยไปดู packaging ของมันกันก่อน โอเค แล้วผมก็พามาดู packaging ใหม่ล่าสุดเลยของทาง KS Kurve นะครับผม ตัวกลิ่นใหม่ที่ออกมานี้เนี่ยก็จะเป็น Chocolate Mint นะ โดยกล่องของเขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม โดยโทนสีหลักเนี่ยก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับผม ตรงกลางเนี่ยก็จะเขียนว่า Kurve เลย ด้านบนก็จะเขียนว่า KS Pod และส่วนตรงกลางด้านล่างนะครับผมก็จะเขียนเป็นชื่อกลิ่นนะก็คือ Chocolate Mint โดยโทนสีเนี่ยก็จะออกเป็นเขียวน้ำตาลน้ำตาลนะ ด้านข้างเนี่ยก็จะแจ้ง cooling นะครับผมหรือว่าความเย็นนะเป็นเลเวลสองซึ่งจากตามขีดแล้วเนี่ยผมเห็นมันมีทั้งหมดสามขีดนะซึ่งไม่แน่ใจว่ามันมีแค่เต็มสามเลเวลหรือเปล่า แต่ตัวนี้เขียนไว้ว่าเลเวลที่สองตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามหัวนะครับผมโดยหนึ่งหัวเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง มิลนะ ส่วนอีกฝั่งเนี่ยก็จะแจ้งเป็นนิโคตินนะครับผมนิโคตินเนี่ยก็จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับผมมันก็คือนิกสามสิบนั่นเอง ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ไปหาอ่านเอาเองแล้วกัน และของแท้เนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code แปะอยู่ด้านหลังนะครับผมพร้อมกับรหัสสแกนด้วยนะก็สามารถเช็คได้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า โดยกล่องของเขาเนี่ยก็จะซีลมานะครับผมโดยผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการทดสอบเลยนะให้ดูพร้อมกันแบบจะๆเลย แล้วก็มาทดสอบพร้อมกันเลย แกะออกมาเนี่ยก็จะเจอกับหัว pod นะครับผมทั้งหมดสามหัว โดยสีของหัว pod เนี่ยก็ยังเป็นสีเดิมนะครับผมจะออกเป็นสีดำใสนะก็จะเห็นใสเฉพาะตอนที่ส่องไฟเท่านั้นแหละและตรงกลางเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า Chocolate Mint นะครับผมโดยหัวใหม่ของทาง เค เอส ทั้งหมดเนี่ยของตัว KS Kurve อะนะเขาก็จะมีชื่อของรสชาติเนี่ยเขียนไว้ที่หัว pod ทั้งหมดและจะไม่เหมือนกับรุ่นเก่านะครับผม แกะออกมาเนี่ยวิธีการซีลของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนตัวรุ่นเก่านะก็จะเป็นเหมือนตัว KS Kurve ที่ผมเคยรีวิวไปนั่นแหละด้านล่างเนี่ยก็จะอุดช่องรับลมด้านล่างตรงกลางนะ ก็แกะออกมา และด้านบนนะครับผมก็จะเป็นปากสูบนะครับผมก็แกะจุกออกมา จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่กับตัว pod นะครับผม pod มันก็จะสั่นหนึ่งครั้งแล้วก็มีไฟขึ้นนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็ไป vape กันได้เลยโอเคแล้วเราก็ไปลองทดสอบกันเลยดีกว่า มา และเราก็ลองมาทดสอบเจ้า Chocolate Mint ของทาง KS Kurve กันเรามาทดสอบแบบพร้อมกันไปเลย อืมอันดับแรกเนี่ยที่รู้สึกได้เลยก็คือในส่วนของความเย็นนะครับผมคือเอาจริงๆแล้วอ่ะที่เขาเคลมมาว่าเป็น cooling level ที่สองเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่กับระดับทั่วไปของทางผลไม้ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้นะแต่ในส่วนของหัวกลิ่นที่เป็นมิ้นท์ของทาง KS Kurve เขาเนี่ยเขาจะเพิ่มความเย็นของเจ้าหัวกลิ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือความเย็นของหัวกลิ่นของตัวมันเองนั่นแหละมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเย็นกว่าตัวผลไม้ทั่วไปของ KS Kurve ในเรื่องของความหวานเนี่ยตัวนี้ผมว่าหวานน้อยมากเลยนะเอาจริงๆด้วยความที่มันเป็น pod ที่เป็น closed system อ่ะความหวานมันก็ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วถ้าเกิดผมเทียบความหวานผมให้อยู่ที่หนึ่งเต็มสิบก็แล้วกันในเรื่องของควันเนี่ยควันของทาง closed system อ่ะมันก็มาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะมันก็อยู่ประมาณหกเต็มสิบแค่นั้นเอง closed system หลักๆมันก็ไม่ได้เน้นควันอะไรมากมายอยู่แล้วมาถึงในเรื่องของกลิ่นกันบ้างกลิ่นเนี่ยผมจะเอาแบบละเอียดยิบเลยในตอนที่เรา vape เข้ามาเนี่ยกลิ่นของเขาตอนเริ่มต้นเลยก็จะเป็นในส่วนของมิ้นท์เลยนะมันจะออกมาเป็นมิ้นท์ pure ๆเลย vape เข้ามาเนี่ยจะเป็นกลิ่นมิ้นท์มาพร้อมกับ cooling ก็คือความเย็นของเขานะครับผมจากนั้นเนี่ยพอเราได้ทำการซื้อแล้วก็ปล่อยควันออกมาเนี่ยควันของเขาที่ออกมาหรือว่ากลิ่นที่ออกมาตามมาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของช็อกโกแลตที่ผสมกับมิ้นท์มาออกมาแนวแบบพร้อมกันไปเลยนะตัวนี้เนี่ยจะออกมาเป็นลมเดียวนะครับผมลมที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเป็นช็อกโกแลตก่อนหรือว่ามิ้นท์ก่อนนะมันจะออกมาเป็นช็อกโกแลตพร้อมกับมิ้นท์พร้อมกันเลยแต่ในส่วนของการที่ดึงครั้งแรกเนี่ยเราจะยังไม่เจอช็อกโกแลตก่อนนะมันจะออกมาเป็นแบบมิ้นท์ pure ๆก่อนแต่ตอนที่ปล่อยควันออกมาเนี่ยมันถึงจะมีช็อกโกแลตมาพร้อมกับมิ้นท์ตามมาช็อกโกแลตของเขาที่เขาทำออกมาเนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างว้าวเลยจากการที่ผม vape สามสี่ คำติดเนี่ยช็อกโกแลตของเขามันไม่ได้รู้สึกว่าแบบหวานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเลี่ยนอ่ะมันยังมีกลิ่นมิ้นท์เนี่ยค่อนข้างกลบอยู่ฉะนั้นเนี่ยมันจะออกมาแนวแบบ fresh fresh อะสดชื่นสดชื่นหน่อยเออทำไมกูมีปัญหากับคำว่าสดชื่นสดชื่นวะ สดชื่นสดชื่น
อิหยังวะ
และในส่วนของกลิ่นของมิ้นท์นะครับผมมันไม่ได้ออกมาเป็นความเย็นที่แบบมันค่อนข้างเย็นชืดจนน่ารำคาญเกินไปอ่ะมันเป็นความเย็นที่ทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวกับตัวช็อกโกแลตอย่างมากเลยเอาเป็นว่าไม่ว่าใครที่เป็นแนวสายช็อกโกแลตหรือว่าเป็นแนวสายมิ้นท์อยู่แล้วเนี่ยผมว่าลองตัวนี้เนี่ยแม่งไม่ผิดหวังแน่นอน Chocolate Mint ตัวนี้เนี่ยผมให้อยู่ในทำเนียบตัวที่ว้าวที่สุดของทาง KS Kurve เลยก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ได้ใช้ KS Kurve อยู่นะครับผมแล้วอยากได้กลิ่นใหม่ๆเนี่ยเอาเป็นว่าผมแนะนำตัวนี้เอาไปลองเลยนะครับผมก็คือ Chocolate Mint และสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งได้กับ เค เอส Man ทุกแหล่งเลยนะหาซื้อได้แบบหลายช่องทางมากอะ่ะผมว่า search เอาก็น่าจะเจอนะและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Madam Vape และสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย